ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ເປີດພາບມາກໍຈະເຫັນຢູ່ຕະຫຼາດດົງ. ມື້ນີ້ເຮົາຢູ່ຕະຫຼາດດົງ ເມືອງໄຊພູທອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຈະໄປວັດພະທາດໂພນ ໄດ້ພາເບິ່ງ ພານ້ອງພອຍໃສມາເບິ່ງເຕົ່າກ່ອນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ວັນພະໃຫຍ່ແຫຼະເນາະ ມາເບິ່ງເຕົ່າວ່າມີເຕົ່າບໍ່ ເພິ່ນຢາກປ່ອຍເຕົ່າພີ່ນ້ອງ. ເອົາໃຫ້ໂລດ ໂຕນີ້ແຫຼະ ກະໂຕະກິນໄດ້ຢູ່ເດັກນ້ອຍ ເພິ່ນຢາກປ່ອຍເຕົ່າ ເພິ່ນວ່າ. ເດ້ ບັນຍາກາດ ໝາກຂາມ ຜົນລະໝາກ ລາກໄມ້ເນາະ. ຄັນບໍ່ມີເຕົ່າກໍພຸ້ນແຫຼະ ໄປຊື້ເອົາປາຢູ່ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ລືມໃສ່ເກີບ <laughs> ອັນນີ້ກໍບໍ່ໃສ່ເກີບຄືກັນ ນ້ອງພອຍໃສ. ປ້າ ທຸລຽນ ຢາກເດ້.
ໄປຊື້ໂຕອັນນັ້ນໄປລ້ຽງອີກແລ້ວ.
ໄປ <laughs> ເບິ່ງໂງ່ຢູ່. ໄປ ໃຫ້ພໍ່ອຸ້ມ.
ປິດ
ປິດ ຂຶ້ນລົດຈັ່ງກິນລູກ. ມື້ນີ້ຜົມຫຍຸ້ງ ມື້ນີ້ມາແຕ່ບ້ານຍ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍແວ່ມາພີ້ເລີຍ ພາເພິ່ນໄປປ່ອຍເຕົ່າ ປ່ອຍປາແຫຼະ ເພາະວ່າພໍ່ເພິ່ນໄປເຮັດງານແລ້ວເນາະ. ງາມອີ່ຫຼີກະຕິບ ຄົນຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ອຶ່ງອ່າງ ມີດທີ່ຄົມ ພໍດີຂ້ອຍຊິຊື້ເອົາຫວດນີ້ມາໄວ້ກ່ອນ ຜ້າຮອງກະຕິບເຂົ້າ. ບໍ່ມີຕິເຮີ້ຍ? ທາງນັ້ນຜົນລະໄມ້ຫຼາຍເລີຍເນາະ ຍາມນີ້ເນາະ.
ເຖິງ ເຖິງ ມຶງບໍ່ເອົາບໍ່ກະແກະ.
ບໍ່ມີຕິເຮີ້ຍ? ໄປ ໄປ ເລາະໄປພຸ້ນກ່ອນ. ບໍ່ມີເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຢາກປ່ອຍເຕົ່າ ຈົ່ມ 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 ຢາກປ່ອຍເຕົ່າ ຢາກປ່ອຍເຕົ່າ ຢາກໄປປ່ອຍເຕົ່າ. ເພິ່ນຈື່ໄດ້ແຕ່ໄປອັນ ໄປພຸ້ນ ຈື່ໄດ້ຕັ້ງແຕ່ໄປແກ້ງກອກ. ໝາກຍົມ ອີຫຍັງໃນໝາກມີ້ ຜັກຂີ້ເຫຼັກ ຜັກໄອ້ ມີແຕ່ຂອງບ້ານໆເນາະ ຕະຫຼາດນີ້ຫຼາຍ ຂອງຢູ່ຂອງກິນ. ໂອ້ ແມງຂະນູນສີເທົາໆ ອັນນີ້ນະ.
ແມງຂະນູນ.
ແມງຂະນູນ
ບໍ່ແລ້ວ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຕາກ ຂຽດ ແມງຂະນູນພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດໃນຕະຫຼາດ ຜັກຫວານ ນ້ຳອ້ອຍປັ່ນສົດໆ ໝາກຢາງນະ.
หมากยาง ไป มันบ่มี หวาย ไปเบิ่งทางหน้าต่อ ตลาดแคมทางบ้านปลาไหล โอ้ พ่อน้องพลอยใสเพิ่นไปเลาะซื้ออันนั้นบ่อยู่ทางนอก ข้อยบ่ได้ลงไปเนาะ จักสิมีบ่มีเด้อ อย่าเปิดประตูได้ลูก ไผมาก็ต้องแวะเนาะตลาดนี่เนาะพี่น้อง เพราะว่าของขายหลายพอสมควร ได้เสยพี่น้อง มีเต่าเสย ไปใส่ได้ปล่อยเต่าแล้วนี่ อ้าว มึงนี่อ้าปากใส่นี่ นี่ แพงเนาะตัวหนึ่งเนาะ
แม่น
แพงเลย ตอนนั้นที่พลอยใสถามกับพ่อเพิ่น เพิ่นอยากได้ไปปล่อยหั้นโตละ 70-80 พัน
อยู่
อันนี้
อยู่ตลาดดงที่มันลดแพง
แม่น
ไปซื้ออยู่หั่นเนาะ นี่มันอ้าปากใช่แหละ
อย่าเอามือป้อนเขาได้ อย่า หันก้นมันมาติล่ะ
เด้เพิ่น
อย่า ได้ก็จะว่าครบแน่น ได้ก็จะว่าเต่าค่ะ
เดี๋ยวนี้
ตอนนี้ก็ฮอดหนองวัดพระธาตุโผ่น ฮอดวัดพระธาตุโผ่นเนาะแม่เนาะ แดด ข้าวปล่อยเด้อพลอยเอ้ย แดดอีหลีเวลานี่ 4 โมงกว่า แหมเปี้ยๆ เออ ปล่อยลงหั่นเลยเต่า คือว่าปล่อยลงทางนี่บ่ ป้า ตกน้ำได้ น้ำให้ น้ำบกแฮงอะไร
อธิษฐาน
อธิษฐานลูก
มา มา ขอจับ จับ จับ
ตกเด้อ <laughs> ตกลูก น้ำมันบก แต่ก่อนยืนอยู่พี้ น้ำก็หลายแล้ว นี่บ่ เอาเข้านี่บ่ ว่ากระชังนี่บ่เฮ้ย ตกป่อมเลย ไป มันแดดหั่น หายไปใส่ไปซั่น ปล่อยแล้วถามว่าหายไปใส่ ดีๆ ในเสื้อค่ะ มันยังแดดฮ้อนอยู่ อ้าว มีลอตเตอรี่ไทยขายพร้อม
เอานี่บ่ เฮ้ย ดึงไปมั่วเลย
น้อย
ดึงไปมั่วเลย
เอื้อยอยู่ในหม่องขาย
เอาดีๆ
อยู่ในหม่องขายปลานี่ เอื้อยหากันย่างเข้ามาเมื่อกี้นี้ นี่ได้หม่องเขา
81 อันเก่า
ปลากองหม่อง
อันเดียวกัน อันนี้บ่ ตัว เอาตัวนั้นบ่ลูก ฮะ
เอานี่
ของใจ ของใจ
เท่าไหร่นี่
ลูกเพิ่นดึงรางวัลให้เลย ลูกเพิ่นดึงรางวัลให้เลย นี่ลอตเตอรี่ใครใบละ 120 บาทเลยนี่ อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด จักเพิ่นดึงเพียงให้พ่อเพิ่น
ไปนั่งก่อนแม่น้อยไปพุ่น หม่องนั่นน่ะ ตามแม่น้อยตาม
353 อาจจะน่ะลูกกีกถิ่มเด้อนี่
ไปก่อนแม่
มา มา มาให้พ่อแม่มันไว้
เอาไว้ลูก เอาไว้
แม่ไปตามไป
มาแม่ เอาแม่ เออ
เผื่อเฮง
ของข่อยห่าน
ของข่อยห่าน
เจ้านะ เจ้าเอาให้ข่อย
เฮงเพิ่นดึงให้พ่อเพิ่น
เออ
จับได้หน่อยกัน หลานไงหลาน
มา มาลูกมา เอาเมี้ยน พ่อเอาเมี้ยนมา เอามา เอาให้พ่อเมี้ยนมา มา
พ่อข่อยเอาเมี้ยน
พ่อข่อยเอาเมี้ยน บ่แม่นของเล่นนะคะ
ถือบ่ ถือบ่ ไอ้พ่อเก็บเมี้ยนดีละ
ซึกซะ ดีๆ ลูก
ดีมันฮ้อนพ่อ
ดึง 53 ให้พ่อเพิ่น หึงหึง โอ้ย ตอนนี้ก็แดด แดด ใช่เลย อันนี้หม่องบูชา ไอ้หม่องบูชาดอกไม้ เล่นมาหาช้าง ใช้ลูกช้าง
ลูกช้าง แม่ช้าง
โอ้ แม่ช้าง ขึ้นบ่ได้เลยลูก ตัวนั้นขึ้นบ่ได้ลูก พี่ขึ้นตัวใหญ่พี่
จุ
ดธูปก่อน จับได้ ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ลูก เบิ่ง มื้อนี้พาพี่น้องมาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เราก็ไหว้ขอพรองค์พระธาตุโผ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นก็มาหลายเลยทีเดียว ใส่เอาลูกเกิบ ดอกไม้ลูก
ดอกไม้มาจากไส
เอาไปอยู่นั่นแหละ เอา
หัวหยุ่งเบิดเลย พุ้นลูกไปทางต้นโพธิ์พุ้น สาธุเด้อพี่น้อง ไผเห็นคลิปนี้ก็ยกมือขอพรนำเพิ่นเด้อ ศักดิ์สิทธิ์หลายเด้อ พ่อเพิ่นลงมาจากเหนือทุกเทื่อ สิได้พาน้องพลอยใสเพิ่นมาไหว้ทุกเทื่อ เพิ่นอยากมาเนาะ ปล่อยปลาปล่อยหยัง โอ้ ไปอยู่แถวต้นโพธิ์ ไปผู้ ไปไหว้พระประจำวันเกิดผู้ไป มาพี่ลูก ตัว มาลูก สิถ่ายรูปให้ หัวหยุ่งหัวยอง ก็สิบ่อยากถ่ายดอก <laughs> อุ้มด้วย <laughs> เพิ่นฮ้อน เบิ่ง จะเอาเกิบคนละอัน คนก็หลายอยู่นะ พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นก็มาหลาย เต็มเลย ตอนนี้ก็สิเมือเลยเนาะพี่น้อง ก็โอเคเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแฮง แข็งแฮงเนาะ ความเจ็บก็อย่าได้ ความไข้ก็อย่ามีเด้อ คิดหยังก็ให้สมมุ่งมาดปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะ ให้การเงินการงานราบรื่นเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่ล้นทับสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ที่เห็นคลิปนี้เนาะ ใครอยากได้หยังก็อธิษฐานขอพรนำเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ข้อยก็สิกลับแล้วล่ะ แดดแฮมขนาด อันสำนียังสำนีแล้วเด้นี่ ไปลูกไป